เรามาดูต่อนะครับใน ข้อที่สิบเอ็ด พระองค์จึงตรัสว่า ใครเล่า บอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกาย เจ้ากินผลไม้ที่เราห้ามมิให้กินนั้นแล้วหรือ ที่พระเจ้าถามไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่รู้ว่ามนุษย์นั้นทำอะไรลงไป แต่พระองค์ทรงลองใจเขา ว่าเขาจะสารภาพความผิดไหม เหมือนกับทุกวันนี้ มีคน บาปมากมายที่ทำบาปทุกวัน หนักขึ้นทุกวัน พระเจ้าก็รอเขาที่จะกลับมาสารภาพบาปกับพระองค์ เพื่อเขาจะได้รับการอภัยเพื่อเขาจะมีสันติสุขในใจอย่างแท้จริง ในข้อที่สิบสอง บอกว่า ชายนั้นทูลว่า หญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กินกับข้าพระองค์นั้น ส่งผลไม้นั้นให้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทาน จากข้อนี้ไม่ใช่ไม่สารภาพความผิดเท่านั้น เขากลับโยนความผิดให้พระเจ้าโทษพระองค์ ว่านำภรรยาให้มาให้เขา ภรรยานั้น ทำให้เขาทำผิดส่งผลไม้ให้เขาทาน อาดามกำลังบอกว่าอาดามไม่ใช่ เป็นคนผิด เขากำลังพูดเช่นนั้น มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่คนทำผิด จะโทษโน่นโทษนี่ เพื่อตัวเองจะพ้นผิด โทษดินฟ้าอากาศ เพื่อโยนผิดให้ไกลตัว พระเจ้ากลับมาถามเอวา ในข้อที่สิบสามว่า พระเจ้าตรัสถามหญิงว่า เจ้าทำอะไร ไป หญิงนั้นทูลว่างูล่อลวงข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงได้รับประทาน เอวาก็เช่นกัน ไม่ยอมรับผิดโทษไปที่งูนถ้าใจเรามั่นคงอยู่กับพระเจ้า และไม่มีอะไรมาทำให้ใจของเราหันเหไปจากพระเจ้าแน่นอน เอวาคงมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจของเขา ที่ทำให้เขา กระทำผิดลงไป เราเห็นว่าพระเจ้าได้ให้อะไรต่อมีอะไรมากมายพระเจ้าสร้างให้เขามากมาย ในโลกนี้ที่เขามี สิทธิที่จะใช้มัน แต่เขา รู้สึกว่า เขายังต้องการอะไรบางอย่าง เราล่ะครับมีอะไร ที่เราคิดว่าเราขาดในเวลานี้ บอกต่อพระเจ้าอย่าเก็บไว้ในใจ มันจะพาเราไปทำสิ่งที่ผิดร้ายแรง ในข้อที่สิบสี่ พระเจ้าจึงตรัสแก่งูว่าเพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้เจ้าจะต้องถูกสาปแช่ง มากกว่า สัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวง จะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง จะต้องกินผงคลีดินจนตลอดชีวิต เมื่อก่อนงูเดินได้นะครับ พระเจ้าจึงสาปมันว่า จะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง จะต้องกินผงคลีจนตลอดชีวิต ซาตานซึ่งเป็นผู้ล่อลวง พระเจ้าก็ลงโทษเช่นกัน พระองค์จึงทรงพิพากษา แต่ละคนอย่างยุติธรรมตามการกระทำ ของแต่ละคน ไม่มีใครรอดสายพระเนตรของพระองค์ไปได้ พระองค์จะพิพากษาอย่างยุติธรรมและชอบธรรม ในข้อที่สิบห้า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของเขาด้วย พงพันธุ์ของหญิงจะทำให้ หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเจ้า ฟกช้ำในที่นี้ได้พูดถึงพงพันธุ์ของซาตานกับพงพันธุ์ของหญิง หรือพงพันธุ์ของเอวา จะเป็นศัตรูกัน ในโรม บทที่สิบหก ข้อที่ยี่สิบ บอกว่า ไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุข จะทรงปราบซาตานให้ยับเยินลงใต้ฝ่าเท้าของท่านทั้งหลาย ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ในยอห์นบทที่แปด ข้อสี่สิบสี่กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมาร และท่านใคร่จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่าน มันเป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่ปฐมกาล และมิได้ตั้งอยู่ในสัจจะ เพราะมันไม่มีสัจจะ เมื่อมันพูดเท็จ มันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสา ในกิจการบทที่ สิบสาม ข้อ สิบ บอกว่า และพูดว่าเจ้าเป็นคนเต็มไปด้วยอุบาย และใจร้ายทุกอย่าง ลูกของมารร้าย เป็นศัตรูต่อบรรดาความชอบธรรม เจ้าจะไม่หยุดพยายาม ทำทางตรงของพระเจ้าให้เขวไปหรือ หน้าที่ของซาตานคือล่อลวงกีดกั้น คนที่ไม่ให้มาถึงพระเจ้า นะมันทำหน้าที่เหล่านี้ อย่างไม่พักผ่อน มันทำไม่มีเวลาวันหยุด นะมันทำตลอดเวลา มันคอยจ้องที่จะทำลาย ที่จะกีดกั้นคนไม่ให้มาถึงพระเจ้า ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บอกว่า ด้วยว่ามีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้ทำนายเทียมเท็จหลายคนเกิดขึ้น ทำหมายสำคัญอันใหญ่ และการมหัศจรรย์ล่อลวงแม้ผู้ที่ พระเจ้าทรงเลือกสรรให้หลง ถ้าเป็นได้ นั่นในข้อ ยี่สิบห้า ว่าดูเถิด เราได้กล่าวเตือนท่านทั้งหลายไว้ก่อนแล้ว นะคำเท็จมารไม่ได้ทำตั้งแต่เริ่มแรกเท่านั้นทุกวันยังทำ มีผู้สอนเท็จมากมายเกิดขึ้น แม้ผู้เชื่อ มันก็ไม่เว้น มันก็ล่อลวง นะพระเยซูได้ชนะซาตานโดยการสิ้นพระชนม์ รับโทษบาปแทนมนุษย์ ทั้งโลก สำเร็จแล้ว สำเร็จหลายพันปีมาแล้ว บนไม้กางเขน นี่คือชัยชนะเหนือซาตานหัวของมันแหลกละเอียด แต่มันยังไม่ตายสนิท มันยังทำหน้าที่ของมัน มันพยายามทุกวิถีทาง ที่จะทำให้ คนตามมันไป คุณกำลังถูกมัน ชักชวนอยู่ไหม เหมือนกับชักชวน เอวา เรามาดูในปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบหกต่อนะครับ พระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่า เราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากขึ้น มากมายในเมื่อเจ้ามีครรภ์ และคลอดบุตร ถึงกระนั้นเจ้ายังปรารถนาสามี และเขาจะปกครองเจ้า ในนี้ได้พูดถึงโทษที่เอวาได้รับเมื่อคลอดบุตรจะเจ็บปวด ถึงชีวิต นะเจ็บปวดถึงชีวิต เราได้เห็นอยู่แล้ว ที่คนคลอดบุตรเจ็บปวดบางคนก็เสียชีวิต นั่นก็เป็นไปตามที่ โทษบาป ที่เขาได้กระทำ นะอันนี้ก็เป็นจริงตามที่พระคัมภีร์บันทึกไว้นะครับ นะถ้าเมื่อเราทบทวนเมื่อเราดูมองไปรอบข้างแล้วก็มองมาที่พระคัมภีร์ ว่าคัมภีร์พูดไว้อย่างไรและมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วเราจะมาดูใน ตอนต่อไปครับ